โดนไก่โดนไก่มันจิกไหม
ไก่จิกไหมไก่มันจิกไหม
ไก่มันจิกไหม
ไก่ไม่คุ้นอ่ะจิ
แลกเล่นนะ
ไม่
ทำไมคุณไม่จิกอ่ะ
ไก่มันกัดนิ้วไหมอ่ะ
ไม่กัดไม่ค่อยเลย
มันด้อนไหมด้อนไหมตัวนี้ด้อนไหม
ไม่โดน
ไม่ด้อนนะ
คุณแล้วคุณแล้ว
จนแล้ว
คุณแล้วเหรอ
วิ่งหนี
เดี๋ยวเล่นของเล่นกับมังมันมาทำตู้มันต้องเล่นแต่แต่กันดู
เลียดอย่างนั้นสามตุกตุก
มึงจ่ายได้หลักเฮ้ย
เดี๋ยวเจ็ดนั้นนะคนดูหนังกัน
หัวมันนางเองไง
ให้ลองขั้นเลยที่ขั้นเลยนี่
ไหนไหนไก่ไก่มันขันมันเพื่อไก่ขัน ลองลองขันแบบ
มันมันต้องขึ้นราวก่อนตัวมันจะขัน
อ๋อต้องขึ้นเราก่อน
โยนดีโยนจากกัน
ปกปกติมันขันยังไงอ่ะ
นี่เลยยัง
มันขันมันขันมันเรือขันมันเรือ
เยี่ยง
ปกติขันมันเรือ
เยี่ยงเม็ดเดียว
ลองลองลองขันอะไรติลองลองขันอะไรติลองลองขันในตำต้าตำต้าว่าไก่ขันขันมันเรือแล้วฉุกได้ไหมอ๋อปัดเรือนะปัดเรือนะอ๋อต้องดึงคอกันอ่ะ ต้องมัดคอต้องเม้งคอ
ถ้าไก่ขันเองอ่ะ ต้องต้องโยนเรา
ต้องอยู่บนเรานะ
โยนเรา
อืมและ
แต่ตัวนี้มันยังไม่คุ้น
ยังไม่คุ้น แล้วแล้วกลางคืนนี่พาไปนอนด้วยกันไหม
ไม่
ไม่อ่ะ แล้วมันอาบน้ำไหมอาบอาบน้ำแปรงฟันไหมไก่
ไม่
ไก่
นี่
คน
ไก่มีผงไหม
คนเลี้ยงคนเลี้ยงคนเลี้ยงอาบน้ำไหม
ไก่มีผงไหมไก่ผงเดียวไหม
คนเลี้ยงยามน้ำที่เยอะ
เออ
ผงไก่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 
บี
ไก่ไก่
วังในทาง
ไก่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 กำลังทำอะไร ไก่กำลังกินอาหารกินน้ำไหม
กินน้ำไหม
กินอาหารเปลือกกับน้ำ
เรียนเรื่องไหม
อาหารเปลือกข้าวเปลือกสิข้าวเปลือกอาหารเปลือกไม่มี
ไอ้ยา
กินอาหารเปลือกเหรอ
กินอาหารเปลือกกี่เม็ดอ่ะ
ไก่
มันมันกินจ้านไหมไก่นี่
ไก่
ถ้าถ้าเราจะเอาไปเลี้ยงมั่งนี่ตำเปลือเฮ้ถ้าเราจะเอาไปเลี้ยงมั่งตำเปลือ
เอ๊ะไก่ยังไง
ต้องเลี้ยงมันให้คุ้นก่อน
อ๋อต้องเลี้ยงให้คุณก่อน ถ้าตัวนี้ให้เราได้ไหมอะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะพันเปลือใส่ที่ไม่ได้อ่ะ
เอาแม่ไก่ไปแล้วก็รอยมันลูก
เฮ้ย ตัวนี้มันดูมีผงไหมอ่ะ มันมีสีแดงไหมอ่ะ
อีเด้งนี่
อ๋อ
ให้แม่ก้อยเหรอ
สีแดงสีแดงถ้าไก่ถ้าไก่